สวัสดีค่ะนางไหมพยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาคิดถึงคุณบ้างไหม และเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีกนะจ๊ะ เขาคิดถึงบ้างไหมอ่ะ ไหนดูซิกระเด็นออกมา ตุ้งดึง Nine of Pentacles นะ ต่างคนต่างอยู่เงียบงันกันนะคะ Ace of Swords รู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่ เอ่อ ไม่รู้จะทำยังไง หาคำตอบไม่เจอนะคะ Nine of Pentacles อยาก ถามอยากบอกอยากพัฒนาความสัมพันธ์ King of Swords แต่ว่าก็มีภาระหน้าที่อยู่เหนือหัวใจ Queen of Swords และคิดว่าต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างไม่บอกความรู้สึกและเขาก็คิดว่าคุณเนี่ย ก็เริ่มที่จะเงียบกับเขา แต่ถามว่าคิดถึงไหม ต้องคิดถึงคุณอยู่แล้ว เพราะว่ามีแปดเหรียญมากำกับ แล้วก็ Knight เหรียญนะคะ เพราะว่าก็ยังอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิต ยังอยากที่จะมีคุณอยู่ข้างกาย ยังอยากที่จะมีคุณอยู่ในวงจรนะคะ แต่ต่างคนต่างอยู่นะ ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างไม่บอกความรู้สึก ต้องสร้างระยะห่าง แล้วเขารู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์ หาทางออกไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้ เขามีความรู้สึกดีกับคุณ มีความรัก มีความชอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ Temperance ตอนนี้กำลัง balance ตัวเองอยู่นะ แต่ว่า balance แบบ <laughs> ยังไงก็เจ็บปวดอยู่ดีนะ สิบดาบ แล้วก็เด็กดาบ เอ่อ Ten of Cups ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมี commitment serious จริงจัง ก็เลยรู้สึกเจ็บปวด ทั่วสะพางกายเจ็บปวดหัวใจ หรือมี commitment ทั้งคู่ หรือถ้าไม่มีโสดจริง ๆ ก็แบบคิดมากในเรื่องของครอบครัวทั้งสองฝ่ายว่าจะเข้ากันได้ไหม จะเห็นด้วยไหมนะ เขาคิดมากเรื่องของครอบครัวนะ เอาเป็นในกรณีที่โสดทั้งคู่นะ เขาคิดมากเกี่ยวกับความแตกต่าง เขาคิดมากหาทางออกไม่ได้กับเกี่ยวกับครอบครัวของเขากับครอบครัวของคุณจะเข้ากันได้ไหม จะเห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ไหม เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มีความแตกต่างกันมาก และเขาไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ในเชิงของความรักได้เลย ทั้งๆที่เขารักคุณนะคะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึง เขาคิดถึงแต่เรื่องของคุณ และคิดถึงเรื่องของในอนาคตว่าต่อไปจะเข้ากันได้ไหม และเขาจะเข้ากับครอบครัวคุณได้ไหม และคุณครอบครัวเขาจะยอมรับไหมอะไรประมาณนี้ จะเห็นด้วยไหมนะ แต่ถ้าในกรณีที่มี commitment หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมี commitment หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอ่อหรือมีทั้งคู่นะคะเอ่อในกรณีที่มี commitment กันอยู่นะคะ เขาอยากตัดใจจากคุณนะ และตอนนี้เริ่มที่จะเงียบเริ่มที่จะห่าง เพราะว่าไม่อยากเข้าไปรบกวน ไม่อยากที่จะเอ่อ ไปทำให้คุณรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ แบบประมาณว่า อืม ก็ติด commitment น่ะ จะทำยังไงได้อะ ทำอะไรไม่ได้หรอก เออ แล้วก็จะไปทัดพัฒนาความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักกับเขาก็ไม่เหมาะสมอะไรอย่างงี้นะคะ เขาก็คิดแบบนี้นะ เขาคิดแบบนี้นะ แต่เขาก็คิดถึงคุณแน่นอนใต้สำรับเป็นสี่ถ้วยนะคะ ก็คือแบบยังไงอะ พยายามที่จะไม่คิดถึงคุณ แต่เขาก็คิดถึงคุณนะ ได้อ่าคิดถึงเนี่ยคือได้ทุกสถานการณ์นะ เพราะว่า ความคิดถึงเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้ แต่เรื่องของเอ่อ เรื่องของการยับยั้งชั่งใจก็ต้องมีนะ ทั้งทั้งคู่ของคุณกับเขา มีการยับยั้งชั่งใจไม่ให้ปล่อยให้ เกินเลย แต่ตัวเขาเองนะคะมีหวัง มีความหวังอยู่นะคะว่าเขาเนี่ยอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตในสถานะไหนก็ได้นะคะอืมแล้วไหนดูกันว่า มาดูกันว่าเขาจะทำยังไงล่ะ เขาจะทำให้คุณมี ตัวตนอยู่ในชีวิตเขาได้ยังไง เขาจะทำยังไงไหนดูนะ แต่เขาคิดถึงคุณมากแหละ Five of Swords นะ แล้วก็ Ace of Swords หนึ่งดาบนะ Six of Swords หกดาบ The Wheel of Fortune นะ แล้วก็จะเป็น The Magician แม่หมอมองว่าชีวิตเขาเนี่ยในชีวิตของเขานะ ครอบครัวของเขานะ ถ้าถ้าในกรณีที่โสดครอบครัวของเขานะ ก็แบบอือหือคนนู้นอย่างนี้คนนี้อย่างนั้นมีชีวิตที่แบบวุ่นวายมีเป็นครอบครัวใหญ่เป็นองค์กรใหญ่ๆต้องรับผิดชอบอะไรมากมายนะคะ แบบชีวิตเขาเนี่ยวุ่นวายมากๆ ก็เลยเลือกเลือกที่จะตัดความสุขของเขา เลือกที่จะตัด ความรักของเขานะ เขาอาจจะมีคนรักมาก อาจจะมีคนแบบหวงไม่อยากให้ใครเข้ามา ในชีวิต เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมา แบ่งความรักออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ ในกรณีที่โสดนะแบบว่าก็ครอบครัวของเขาก็คือวุ่นวายมากมีแต่คนยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเขานะคะ หรือเขามีภาระหน้าที่ เหนือ หัวใจของเขามากๆ เขาไม่สามารถมีความรักเป็นที่เป็นส่วนตัวเป็นความรักที่เป็นความสุขของเขาได้เลยนะคะ แต่เขาจะทำยังไง เขาจะรอเวลา เขาจะไม่ยอมสูญเสียคุณไปอย่างแน่นอน รอเวลา รอให้ปัญหาของเขาคลี่คลาย และเขาจะ action กับคุณในเรื่องของความรัก อ้าวแล้วอย่างนี้จะเป็นยังไงนะ ไหนดูสิ แล้วความรักของคุณกับเขาจะเป็นยังไง ก็ไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะ ไม่ว่าสถานการณ์ของคุณจะเป็นแบบไหนก็เอาไปปรับใช้ประมาณว่า เขาก็รอเวลาที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนั่นเองนะคะ ยังไม่ทำอะไรในตอนนี้แค่รอเวลา ที่เหมาะสมเท่านั้นเอง มาดูซิแล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะ ความสัมพันธ์เป็น Nine of Wands The Emperor The Hermit Seven of Wands และ The World ความสัมพันธ์คือติดต่อกันทางออนไลน์ ส่องกันทางออนไลน์ แต่ยังไม่เจอตัวเป็นๆหรือเจอตัวเป็นๆก็ต้องเก็บซ่อนความรู้สึก สถานการณ์ความรักของคุณทั้งคู่ยังรักกันมาก แต่เลือกที่จะเงียบอยู่ในมุมของตัวเองแบบเงียบๆนั่นเองค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ